เอาละครับคุณผู้ชมครับเดี๋ยวเราไปดูวิธีการทำบะจ่างกันครับด้านบนเลยเชิญเลยครับ
ครับเชิญทางนี้ครับผม
สวัสดีครับวันนี้จะมาสาธิตก่อนเลยก่อนคนอื่นเลยตอนนี้นะครับก็คือเทศกาลบะจ่างจะถึงแต่เราทำกันก่อนครับวันนี้จะทำเป็นไส้อะไรดีครับเชฟ
ครับผม วันนี้เราจะสาธิตไส้โง่กล้วยนะครับผม
ส่วนผสมมีอะไรบ้างครับ
ส่วนผสมก็จะมีข้าวเหนียวครับผมไปแช่ประมาณสักสามชั่วโมงนะครับผม
ก็เป็นอันเดียวกัน แช่ถึงสามชั่วโมงเสร็จปั๊บก็เอาน้ำออก
แล้วก็ ครับผมให้เสด็จนะครับ
นะฮะ โง่กล้วยเนี่ยมีทั้งหมดกี่อย่างครับไส้มัน
แล้วก็อ่าก็จะมีห้าอย่างเนื้อไก่นะครับผมจะมีเม็ดมะม่วงเกาลัดพุทราจีนกุ้งเชียงเห็ดหอมนะครับผมเพิ่มด้วยเผือกเป็นใบไผ่มาจากเมืองจีนนะครับผม
ครับและเชือกที่มัดเราก็ใช้เชือกจากธรรมชาติ
นี่เป็น เป็นเชือกกล้วยครับผม
เรามาดูนะครับว่าบะจ่างไส้โง่กล้วยเขาทำกันอย่างไรเชิญเลยครับเชฟครับ
จะนำน้ำมันนะครับผม
นะฮะน้ำมันโอลีนเหยาะลงไปนะครับ
เราต้องเจียวเจียวเทียมให้มันเหลืองนะครับ
เจียวกระเทียมให้หอมก่อนนะฮะ
ครับเป็นหัวไชโป๊บดนะครับผม
หัวไชโป๊เค็มๆของเรานี่ใช่ไหมฮะตามด้วยกุ้งแห้งนะฮะ
ครับ พอกุ้งแห้งได้ที่แล้วนะครับผมแต่ว่าให้มัน
อ่า
เหลืองพอได้ที่เสร็จแล้วก็
สังเกตจากสี
ครับผม
เอาละครับใส่ข้าวลงไปเลย
พริกบัวนะครับผมถั่วลิสงนะครับ
นะ ครับ ซอสปรุงรสตราเด็กสมบูรณ์นะครับ ซีอิ๊วขาวเห็ดหอมตราเด็กสมบูรณ์นะครับเอาละครับขาดไม่ได้ก็คือน้ำมันหอยตราเด็กสมบูรณ์นะครับ
ตามก็ขาดพริกไทยไม่ได้นะครับ
น้ำตาลทราย เรียบร้อย เรียบร้อยแล้วนะฮะข้าวผ่านไปแล้วทีนี้เรามาทำส่วนของไส้กันนะฮะนะฮะน้ำมันโอลีนเหยาะลงไปนะครับ อ่าเติมเติมรสชาติอีกนะครับซอสปรุงรสตราเด็กสมบูรณ์ ซีอิ๊วขาวเห็ดหอมตราเด็กสมบูรณ์ด้วยนะครับ นะฮะแล้วก็ตามด้วยซอสหอยนางรมนะครับพริกไทยตาลทรายนะฮะ ผัดไส้เรียบร้อยแล้วขั้นตอนสุดท้ายนั่นก็คือวิธีการห่อ
แล้วเราเผือกใส่ไปก่อนนะครับ ตัวนี้ต้องต้องสลับอย่างนี้นะครับ อย่างนี้วางตัวนี้ตัวนี้ทับอย่างนี้
อ๋อ ครับ
นะครับผมแล้วตัวนี้ตัวกลางในวางทับอย่างนี้
อือฮึ
แล้วก็พับให้มันยาวข้างสั้นข้างอย่างนี้ครับผม
อึ๊บโอ้โหง่ายๆครับ
เผือก
นี่นะครับผมเลียนแบบหมดทุกอย่างเลยนะครับ
เดี๋ยวเอาไส้ของกล้วยใส่ด้านหน้านะครับ
อืม ต้องใส่ให้ครบเลยใช่ไหมฮะหมูก็คือต้องมีครบหมดนะ
ต้องมีครบทุกอย่างนะครับ พับอย่างนี้
ครับพับขึ้นมาเลยฟึบ
ครับ แล้วมือเราต้องต้องปิ้นกลับอย่างนี้นะ
โอ
แล้วก็บีบให้มันเป็นทรงนะครับผ้ม
กดลงไป
ครับผม
เราก็ใช้เชือกกล้วยมัดเอาละครับคุณผู้ชมครับหลังจากที่เราห่อเสร็จแล้วนะครับทีนี้ก็เอาไปนึ่งเลย
ครับผม
ใช้เวลานึ่งนานไหมครับ
วันหนึ่งชั่วโมงครับผม
เอาละครับเริ่มนึ่งเลย